บปู่ครับ กราบนมัสการครับปู่
เออ เจริญพร เดี๋ยวห้องงานโชคมากเลยขึ้น
เฮฮาพารวยครับ
กราบนมัสการจ้าปู่
พอเฮฮาพารวยครับ แม่โยมแม่รัตมณีเนาะ
ครับ
โค้งสุดท้ายเด้อ โยมพ่อเอ้ย
โค้งสุดท้ายเด็ดๆ บ่ปู่
เออ เด็ดๆ แล้วเขาเจ้าเอาเงินช้างสามเศียรมาเฮ็ดไง
ครับ โอ้
ช้างสามเศียรมาเฮ็ด บาดนี้ ตอนนั่งสมาธิอยู่ ว่านี่เฮ็ดน่ะ ท่านเฮ็ดน่ะ มนต์อยู่นั่งก่อนเด้
ครับ
อันแค่สี่ขา อันมาหาพญานาคห้าหัวแหม นั่นละ ก็เลย บาดนี้มาเฮ็ดน้ำมนต์ได้ 583 มัน
ครับ
มนต์ 583 กันสองตัวนั่นเตียว ที่หาพญานาคกับมันแค่นะ
583 เป็นเลข
ช้างสามเศียร
เออ ก็แล้วจดเอานี่ละ เอา 583
583
เออ
เงิน
45 45 ล่าง บ่ต้อง 45 45 สี่กลับอยู่ แต่ว่าล่างอย่างเดียว
ครับ
เป็นเลขเงินช้างสามเศียรทั้งสองอันบ่จ้า ทั้งสองตัว 45
อันเดียว อันเดียว 583 อันเดียว ตัวเดียวนั่นล่ะ แต่ว่าอันเลขนิมิต นั่งนิมิตนะ
โอ้ นิมิต 45 บ่จ้า
เออ นิมิตเห็นช้าง อันเห็นอันพญานาคนี่ห้าหัว
ครับ
ห้าหัวพญานาค เพราะว่ามันมีแต่เจ็ดหัว มีแต่เก้าหัวนะ บัดนี้มาเป็นห้าหัว แต่หัวเพิ่นหัวยาวๆ หัวหนึ่ง สอง สี่หัวนั่นหัวสั้นๆ
ครับ
ก็เลยเตียวอันห้า บัดนี้จระเข้บัด ไอ้แค่สี่เลขสี่มาใส่แหม แค่เลขสี่เอามาใส่กันว่าซั่น เอาหัวมาใส่กันกับมันจระเข้ มันเขียนใส่หลังจระเข้เลขสี่
เอาสี่มาใส่ห้าติปู่
เออ ก็เลยว่า 4554 นั่นน่ะบัดนี้
ครับ โอ้ คือสิเด็ดแต่น้องงวดนี้
แต่ว่าบัดนี้คันเอาซุมมัน เอาซุมตีปกสลากน่ะ มันสิมี 54 ตีปกสลากเด้อ กับอัน 15 แหม
ปกสลาก 54 กับ 15
มี 15 นำบ่ ที่แรกปู่ให้ 45 กับ 75 แหม
เออ เออ
มี 15 เพิ่มบ่ปู่
คันเตียวหลายตัวมันก็มี 75 นำ มี 05 นำแล้ว 75 มันตีเอาได้หลายตัวอยู่ ตีฮอด 73 หมดแล้ว
ครับ
73 75 ตีเอา 15 05 54 หมดแล้ว สลากปกมันตีหลายตัวเนี่ย
ปู่ให้ที่แรก 45 กับ 75 ปู่สิเพิ่มอีกบ่
โอ้ บ่ ก็บ่เพิ่ม ก็เอา 54 45 คือเก่านี่แหล้ว คันเพิ่มนี่ก็เอาตัวนี้ล่ะเพิ่มแม่ เอา 05 เอา 05
05 เพิ่มเนาะ ตีปกสลาก
เออ ตีปกสลาก 05 ตอนนี้เขียนไว้เน้นๆ บัดนี้
ครับ
เน้นๆ เน้นๆ คือ เน้นๆ เขียน เน้นๆ คือ 583 กับ 54 แค่นี้แหละ
583 กับ 54 ตัวเน้นตัวหนัก
เออ ตัวหนัก แต่ว่าหมู่นั้นลองเอาก็ได้ หมู่ 05 อันกับ อัน แต่พุทธกร แต่ปล่อยก่อนหมู่ 75 จังซี่นะ
ครับ
ก็มานำอยู่ จัง 73 มื้อซี่ก็มาเด้ ตีปกสลาก มันตีเบิ่งแล้ว มันอยู่ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งสามคนแหม ข้างหนึ่งสอง ข้างหนึ่งนี่สองคน ได้ตีเอาอยู่หั่นล่ะ มันตีได้อยู่
ครับ
เออ แต่ว่าเน้นๆ อีหลีนี่คือ 45 ล่างน่ะ ยังพอ 45 ล่างนี่มักแฮงแล้ว
45 54 นี่บ่ กลับนำเนาะ
เออ กลับนำก็ได้ 45 54 นี่ล่ะ
คลิปก่อนปู่ให้ตัวใด ห้า
จำบ่ได้อยู่เด้
579 ล่าง 51
จำบ่ได้บ่ปู่
จำบ่ได้จักตัวใด จำบ่ได้แล้ว
อันนี้คือคลิปก่อน
เออ จำบ่ได้แล้ว แต่ว่าตัวใดเป็นตัวใดแล้ว
เห็นบ่นะ
เห็นบ่
คลิปก่อนนะครับ โชว์อยู่นี่คือคลิปก่อนนะครับ
คลิปก่อนปู่ให้เลขสูตรมา
ครับ
เออ
เลขหลัก 147 วิ่ง 4 วิ่ง 7
เออ
จับคู่ 579 083 บาดนี้ จับคู่สองตัว 47 79 83
โอ้
ล่าง 51 05
ก็
อันนี้คือเลขสูตร บัญชีปกสลากปู่ให้วิ่ง 5 แล้วก็ 45 75 05 45 เนี่ยปู่มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์เลย อันนี้คือคลิปก่อน
โอ้ คลิปก่อนมันก็สิไปคือเก่าตัวนี้ กันแบบเก่าตัวนี้
ครับ
มันบ่เพิ่มอยู่หรอก ตัวเก่าตัวนี้
อันนี้คือคลิปก่อนมีเลขสูตรกับเลขตีปกสลาก
จะว่างวดนี้มั่นใจเลขอันนั้นไหม เลขเงินนั้น
สร้างสามหัว
เงินสร้างสามเสียน
สร้างสามเสียน583บอกปูคือจังใดนี่
เออ583เลยมันมาไหมมันอยู่ในบาทไหมโยมพ่อ
อืม
มองนี้เด้มองนี้เขาเจ้าว่า ว่างเดือนมีนาโอเดือนสิงหานี่ขึ้นมาพญานาคขึ้นมาเด้ เลยไปเอาแล้ววันนี้ โอ้ยว่ามันคักเลยเห็นนั่นอยู่ในบาทนี่เลข5แล้วก็เลข8เลข3
ครับ
ป่านเขียนเอา เพราะว่ามันใจมาคักละตัวนี้
คือมองนี้ผู้มองนี้เข้าเจ้าเคยถูกมา500,000แล้วแม่นบ่ครับ
เพราะว่า เออถือ500,000 600,000เขาเจ้าก็ถือมาแล้วเนี่ย
ครับป่านนี้ปู
แห่ล้านเขาเจ้าก็ถือมาแห่ล้าน
อืม
8-9 แสนเนี่ย
งวดนี้ปูเลยไปเอาแม่นบ่
เออได้เปียวมองนี้ละเปียวโยมเพิ่นว่าอัน เอาแต่อยู่วัดเมื่อหันเพิ่นก็ถือเจ็ดเขียนให้เพิ่น997เด้
ครับ
งวดว่าเพิ่นเอา อันน้องแมวมาเอา
อืม
แต่ว่าบ่ได้บอกโยมพอ77เดิน997แหม เรื่องมันแล้วเมาหลายคนว่าเมา
อืม
บาดนี้ก็บาดนี้ซึ่งเป็นเบาหวานซึ่งสมองเสื่อมไปจำบ่ได้
<laughs>
เป็นเบาหวานนี่มึนซ่าไปแต่เพื่อได้มึนขามึนแข้งมึนนิ้วตีนนิ้วมือ
ครับ
เนี่ย แต่ว่างวดนี้นี่เพิ่นเลยไปเอาเพิ่นเลย โทรมาบอกก่อนวันอังคาร วันที่ เมื่อวันที่14ว่าหั่นไหม
ครับ
โอ้ยบ่แม่น วันอังคารเพิ่นมาเอาวันอาทิตย์แหมวันที่12
ครับ
เพิ่นมาเอาวันที่12มัน ก่อนวันอังคาร ก็เลย ป้าไปเอาอยู่หม่องวังพญานาคแล้วก็เจ้า
ครับ
ก็ผู้ผีเขาเจ้านี่สิตึกป่าที่ลงป่าเด้
ครับ
แต่พญานาคมาอยู่นี่บ่ได้ลงป่าบ่นี่
คนย่านพญานาคบ่ปู
ป่ามันอยู่เฮาเลยนี่
เอาปูเน้นหน่อยนะครับปู
ป่า ฮะ
ปูเน้นหน่อยนะท้ายคลิปบ่านี่
โอ้ใช่คิดว่าติ
ครับท้ายคลิปแล้วนะครับ
เออ เน้นๆเด้อโยมแอบที่โยมพอเฮฮาพารวยกับโยมแม่รัตมื้อนี้โค้งสุดท้ายมื้อนี้วันที่15เนาะ
ครับ
15เป็นวันพุธมื้อนี้วันมื้อก็โชคลาภก็สิออกแล้วก็ ปู่ก็มั่นใจ 583 ข้างล่างเน้นๆก็54ล่างอย่างเดียว54บัดนี้ก็0515หมู่นั้นหรือ75หมู่นั้นก็ลองไว้ก็ได้
ครับ ครับ
เราก็มักอยู่แต่ว่า บาดนี้ก็ให้ FC ก็กดไลค์กดแชร์ให้โยมพ่อก็มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ให้ร่ำๆรวยๆให้เป็นแนวทางละ กดไลค์กดแชร์ให้โยมพ่อไปแต่ว่าก็มักมาแห้งเราคิดว่าสิมาเอาแล้วเสียงแล้วออกมาแล้วแหม
ครับ มาแล้วล่ะที่ปู่
ว่าเพราะว่าปีกายนี่มันออก 83เนี่ยวันที่16นี่ละ
อืม
จำได้อยู่เนี่ย ถือเนี่ยถึงว่านั่นถือน้ำเขาอยู่เนี่ยถือน้ำเขาปีกาย
ครับ
แล้วมันมาอีกแล้ว83ผู้ใดซื้อ83คิดว่าสิโชคผู้นั้นละ
ปีกายออก83กับหยังก็หือปู่
75
กับ75นั่นครับพี่น้องครับ
จำได้อยู่วันที่ 16ของกันยาเนี่ย
ครับกันยาเด้อ
วันที่1มันออก997เนี่ย
ครับ
มันก็บ่ออกกลับ
ครับ
เนี่ยมันก็ออกวนอยู่นี่ล่ะพอดีบ่ไปใส่ดอกบัดนี้อยู่ในอันประจำวันมันก็มี83เนี่ยบ่ต้องกลับเลยได้83นึงพอ
ครับ
ตรงๆไปเลย แต่ว่าเราแต่สิเล่นล่างเล่นบนแต่ว่าหันมักบนนะแห้ง
ครับ
อยู่น้ำมนต์มันงามบักคักเลยบ่มีขี้เทียนนะ
ครับ เอานี่ถือว่าโค้งสุดท้ายปู่สารคามนะครับ เด้อนี่ครับ เอาขอบคุณปู่หลายๆเด้อที่มาให้แนวทางญาติโยมนะครับ
เจริญพร
ครับขอบคุณปู่หลายๆนะครับ ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเจริญพร
สาธุ
สาธุจ้าปู่
เจริญพร